นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง หนี้รักซาตาน ตอนที่สิบ หลังจากนั้นสองสัปดาห์ มุกดาราก็ต้องกลับมาทำงานของเธอเช่นเดิม เธอต้องนั่งอยู่ทางด้านหน้าโต๊ะทำงานของอัชราที่ไม่เคยเอางานอะไรมาให้เธอทำเลย หล่อนไม่สอนงานให้เธอจนมุกดารารู้สึกอึดอัด เพราะรู้สึกว่าเธอไม่ได้เป็นที่ต้องการ และมักเป็นส่วนเกินของงานเสมอ แม้แต่อารักษ์ซึ่งเป็นคนชักชวนให้เธอมาทำงานที่นี่แท้ๆ ก็ไม่ได้สนใจว่าเธอจะเป็นเช่นไร เธอได้เข้าไปในห้องของอารักษ์ในวันแรกที่มาดื่มชาด้วยกัน และไม่เคยได้เข้าไปในนั้นอีกเลยจนมาถึงวันนี้ และเมื่ออารักษ์จะออกไปไหนอัชราจะรู้ทันและใช้ให้เธอออกไปเดินเอกสาร จึงมัก จึงมักจะคลาดกันกับอารักษ์อยู่เสมอ เห็นได้ชัดว่าอัชราไม่ต้องการจะสาน สานต่อหรือสอนงานของเธอ เธอจึงต้องมานั่งถอนใจในห้องน้ำในห้องดื่มชาเงียบๆ บางทีอานนท์เองก็คงไม่อยากรับเธอมาเป็นเลขานุการของเขาก็ได้ เขาแค่ต้องการเรียกเธอไปเป็นไม้กันหมาเพียงเท่านั้น หรือไม่ก็เป็นกระโถนรองรับอารมณ์หงุดหงิดจูจีของเขาเพียงเท่านั้น เขาไม่ใช่พี่ชายที่แสนอบอุ่นอ่อนโยนคนนั้นของเธออีกแล้ว เธอคงไม่มีโอกาสได้เคียงคู่กับผู้ชายที่แสนเพอร์เฟกต์อย่างอานนท์ทรัพย์ไพศาลได้หรอก มือที่เคยอวบอูมเล็กเรียว ใบหน้าที่เคยอวบอิ่มก็ดูซูบซีดลงเพราะความเครียด แต่เธอก็ยังจำใจต้องมาทำงานด้วยเหตุหนึ่ง ก็เพราะเธอต้องการจะใช้หนี้ และมารดาเลี้ยงของเธอก็ยังขับไล่สายส่งให้เธอไปคอยจับผู้ให้ได้ อยากจะรู้จังว่าพ่อติดหนี้คุณลุงเท่าไหร่กันนะ หญิงสาวแอบบ่น แต่เธอไม่รู้สาเหตุได้ และเธอต้องกลับไปทำงานที่ไร้ค่าของเธอต่อไป ส่วนทางด้านของคนที่มุกดาราคิดถึงกำลังเปิดประตูห้องทำงาน เพื่อที่จะเดินไปหามารดา เขาหลีกเลี่ยงการพักดื่มน้ำชาของบิดาและมารดา แต่จะว่าไปมารดาของเขาเองก็ไม่ยอมเรียกให้เขามาดื่มน้ำชายามบ่าย ตั้งแต่มีมุกดารามาทำงาน หนูมุก คะ มุกดาราสะดุ้งเฮือก เธอเพิ่งออกมาจากห้องน้ำพอดี จึงได้พบกับอานนท์ที่เข้ามาที่ห้องดื่มน้ำชาพอดิบพอดี เขาจึงเรียกเธอเอาไว้ อันที่จริงอานนท์ไม่ได้พบกับมุกดารามาหลายวันแล้ว และเขาจงใจจะไม่เรียกใช้เธอเพื่อทดสอบอะไรบางอย่าง เป็นอะไรไป ทำไมทำหน้ามุ่ยอย่างกับท้องผูกน่ะ มุกดาราเก็บอาการน้อยใจก่อนจะถามเขา คุณอานนท์มีเรื่องอะไรจะเรียกใช้ฉันหรือเปล่าคะ เพราะเธอไม่อยากสบตาเขา เธอจึงก้มหน้าก้มตา ทำให้ไม่เห็นความรู้สึกที่ปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าหล่อคมคายแวบหนึ่ง ทำไมแต่งตัวแบบนี้อีกแล้ว หรือเพราะผมไม่เรียกใช้แล้วถึงกลับมาแต่งตัวตามสบายอีก ค่ะ ฉัน ฉันจะพยายามเปลี่ยนตัวเองค่ะ ความน้อยใจและความอดทนช่างเล็กน้อย มันน้อยลงทุกวัน มุกดาราจึงเผลอหลุดสิ่งที่เธอไม่ควรพูด เพราะอยากประชดเขาขึ้นมา ส่วนอานนท์ก็คิดว่าตัวเองหูฝาดไป จึงเดินเข้ามาใกล้ๆเธอ ซึ่งยังคงก้มหน้ามองพื้นราวกับว่าพื้นตรงหน้าของเธอมันมีอะไรที่น่าสนใจสำยิ่งกว่าเขา บ่นอะไรของเธอน่ะ มุกดาราสะดุ้งเฮือก เออ ฉันแค่บอกว่าเข้าใจแล้วนะคะ อานนท์รู้ว่าเขาไม่ได้หูฝาดไปแน่ๆ แต่ไม่คิดจะใส่ใจคำพูดของเธอ และเขาก็สังเกตได้ว่าเธอดูสู้ผิดหูผิดตาไปจากเดิมมากทีเดียว จะกลับไปทำงานใช่ไหม งั้นก็เดินไปด้วยกันเลย แล้วมุกดาราก็รับคำค่ะไปเบาๆ คราวนี้เธอรอให้เขาเดินนำ ทว่าอานนท์ยังคงเฉย เธอจึงเดินนำเขาไปก่อน และพอไปถึงโต๊ะทำงานของเธอ มุกดาราก็ดึงเก้าอี้หน้าโต๊ะทำงานของอัชรามานั่ง คนเดินตามจึงชะงักอยู่ชั่วครู่ พ่ออยู่ใช่ไหมครับคุณอัชรา อยู่ค่ะ ตอนนี้คุณอารักษ์กำลังว่างอยู่นะคะ อัชรารีบกระวีกระวาดเข้าไปเปิดประตูห้องทำงานให้อานนท์เลขาสาวใหญ่ยิ้มให้เจ้านายหนุ่มอย่างกว้างขวาง แต่เขากลับมองผ่านแล้วเดินเข้าไปข้างในเฉยๆ คนต้องการเอาใจเพื่อให้เจ้านายหนุ่มหล่อสนใจเธอบ้าง จึงมองตัวเองอย่างเก้อเขิน อัชราจึงเดินหน้าตึงกลับมาที่โต๊ะทำงานของเธอ เอาเอกสารเก่าในแฟ้มไปกำจัดซะให้หมด หล่อนใส่อารมณ์เอากับมุกดารา ค่ะ มุกดาราไม่อยากเป็นเครื่องรองรับอารมณ์ของใคร แต่เธอก็นึกสงสารอัชราที่ถูกชายหนุ่มเมินใส่ คนทำงานอาชีพนี้จะว่าไปก็เปรียบได้ดังกระโถนไม่มีผิด อัชรายังกำชับให้เธอทำงานได้ได้ดีด้วย ด้วยเสียงกระแทกแดกดัน แต่มุกดาราก็แค่รับคำ เพราะเธอก็เป็นกระโถนอีกใบ แต่ไม่มีที่ลวดลายและขี้เหร่กว่าก็เพียงเท่านั้น ไปให้พ้นหน้าฉัน อัชรายังคงว่าเธอจนมุกดาราไม่รู้ว่าเธอควรจะสงสารตัวเองแทนที่จะสงสารอัชราดีหรือไม่ เกิดมาไม่เป็นที่รัก แต่เธอไม่เห็นว่าเธอควรจะใส่อารมณ์กับใคร ค่ะ ตอบรับของเธอไม่ได้ประชดประชัน จนทำให้อัชรารู้สึกผิดวูบขึ้นมา ที่มาพานพาโรเอากับคนที่ไม่รู้เรื่อง จะว่าไปแล้วมุกดาราก็ไม่เคยตอบโต้หล่อนเลยสักครั้งเดียว ทั้งที่หล่อนร้ายกับเธอมาโดยตลอด และแล้วสิ่งที่อานนท์เห็นก็ถูกพูดถึงขึ้นมาระหว่างการดื่มชา อะไรนะ อานนท์จะให้ยายหนูมุกไปอยู่ที่ห้องทำงานหรือลูก อัปสรทวนคำของลูกชายอย่างไม่อยากจะเชื่อ ส่วนอารักษ์ก็ได้แต่ยิ้มกริ่มอย่างพออกพอใจ ใช่สิครับ ผมเห็นว่ามุกยังไม่มีโต๊ะทำงาน ก็แสดงว่าพ่อไม่ต้องการให้มุกอยู่หน้าห้องพ่อนานเกินไป ก็ให้เขาไปนั่งทำงานในห้องของผมก็ได้ มานั่งเกะกะแบบนั้นมันดูไม่ดีนะครับ ดีสิดี ตามใจลูกก็แล้วกัน ดีเหมือนกัน พ่อจะได้ใช้งานอัชราคนเดียวสบายๆ พ่อบีบให้ผมรับมุกมาทำงานแน่เลย เขารู้ทันบิดา เชอะ อัปสรเชิบใส่ ผมว่าพ่อใจดีมากเกินไป อานนท์พูดอย่างรู้ใจบิดา พูดอย่างนี้ก็แสดงว่ารู้แล้วสิว่าหนูมุกเป็นใคร เขายักไหล่ ผมเป็น ผมเป็นลูกพ่อนี่ครับ และผมก็รู้ด้วยว่าเขาเป็นลูกสาวของเจ้าหนี้ของพ่อ แต่ถ้าทางฝ่ายนั้นจะไม่ยอมใช้หนี้ เขาก็เลยส่งลูกสาวมาทำงานใช้หนี้เรา หนี้บางอย่างก็ชดใช้ไม่ได้ หนูมุกเองก็เข้าใจว่าตัวเองต้องการทำงานใช้หนี้แทนพ่อเหมือนกัน อารักษ์ยังคงเชื่อมั่นในตัวของมุกดารา แค่เรื่องนี้ใช่ไหม ยังมีอีกเรื่องหนึ่งครับ เขาหันไปหามารดาทันควัน ผมอยากให้คุณแม่ช่วยผมด้วยครับ เขาหันไปอ้อนมารดา และอัปสรก็มองลูกชายอย่างไม่ไว้ใจ ผมอยากให้คุณแม่ช่วยเปลี่ยนมุกดาราให้เป็นสาวทำงาน แม่ก็เห็นว่ามุกเขาเชยมาก ตัวก็อ้วนเตี้ย ส่งไปซื้อเสื้อผ้า ทางร้านก็ปรับเปลี่ยนรูปให้ได้ แต่ไม่เหมาะกับการทำงาน ผมก็เลยไม่เห็นว่าจะมีใครเหมาะสมกับคนที่สวยงามที่สุดในชีวิตของผม เท่ากับคุณแม่อีกแล้ว แม่ครับ ช่วยผมหน่อยนะครับ นะ นะ จบแล้วนะคะ บ่วงรัก บ่วงรักซาตานนะ อันนี้ก็เขียนบ่วงรักมาเฟียอีกแล้ว บ่วงรักซาตานตอนที่สิบนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะ สำหรับเพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไป ถ้าทุกคนเห็นใจตานะคะ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาบ้างก็ได้นะคะ จะถือเป็นพระคุณอย่างสูงเนาะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ